ก่อนเดินทางพิชิตยอดเขาภูลังกา ตามความเชื่อเข้าป่า
ครับเพิ่นจำครับ
ต้องจุดธูปเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
จำภูลังกา
ขอให้การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นการให้ความเคารพไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพาอารักษ์ จากนั้นทีมงานสวสูงวัยอันประกอบด้วยอดีตนายธนาคาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนักดนตรีนักข่าวอายุอาณาไม่ต่ำกว่า 63 ปีที่ฟิตซ้อมร่างกายมาอย่างดี ทั้งยาหอมยาดมยาหม่องยานวดและไม้เท้าช่วยพยุง สัมภาระอาหารการกินเครื่องดื่มก็พร้อม ช่วงแรกๆก็เฮฮาเสียงดังดูกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย แต่ต่อมาไม่นานจังหวะการเดินก็ช้าลงช้าลง ถนนหนทางคดเคี้ยวเนินบ้างชันบ้าง ปีนป่ายบ้างตามสภาพของร่องน้ำเสาะ เดินผ่านป่าไผ่ ชมนกชมไม้ เดินไปเช็ดเหงื่อไปชูกำลังสองแขนว่ากูนี่แน่อยู่ เห็นรากไม้ก็ดึงพยุงสังขารขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อย และแล้วก็นั่งแผ่หอบ เริ่มประเมินสถานการณ์ว่าไหวไม่ไหว บางคนก็ยังชูนิ้วแต่บางคนก็นั่งหอบซะอย่างนี้ บางก็บันทึกภาพแห่งความทรงจำเอาไว้ ยังไหวยังไหว เจ้าหน้าที่อุทยานคอยดูแลอย่างใกล้ชิด พักเสร็จพอหายเหนื่อยก็ลุยต่อตามสภาพที่เห็น ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ในหมู่แมกไม้อย่างสบายใจวิวทิวทัศน์ก็สวยงาม
นะครับขณะนี้นะครับเราเดินทางมาได้สักประมาณ 1,000 กับอีก800 เมตรครับผมตรงนี้คือจุดชมวิวนะครับมองเห็นแม่น้ำโขงด้วยครับตรงนู้นครับผมแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขง
อุทยานแห่งชาติภูลังกา ห่างจากตัวอำเภอบ้านแพงประมาณ 10 กิโลเมตร มีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอบ้านแพง อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม และอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ประมาณ 31,250 ไร่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาทับซ้อนกัน3ลูก สลับด้วยเทือกเขาขนาดเล็กสลับซับซ้อนทอดยาวตามแนวลำน้ำโขง อากาศเริ่มร้อนเหงื่อไหลคลายย้อย เริ่มถอดเสื้อเดิน มีไม้เท้าคอยค้ำยันในการทรงตัวค่อยยังชั่ว เดินไปทางเดินค่อยๆชันขึ้นไปเรื่อยๆ เข่าเริ่มอ่อนแรง ที่สุดจะทานน้ำหนักตัวเองต้องทรุดลงนั่ง แต่ต้องยิ้มไว้เพื่อไว้ลายเสือแบบนี้
ยังไงครับครึ่งทางแล้วมีความรู้สึกไงบ้าง
เมื่อไหร่มึงจะถึง ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ดื่มน้ำ
ขนาดเอา
ระบายความร้อน นั่งพัก แถมยุงมากัดอีกต่างหาก โอ้โห น่าเห็นใจ ตอนนี้ไม้เท้าเริ่มเป็นภาระต้องลากไม้เท้าไปเสียแล้วเจ้าหน้าที่อุทยานต้องคอยประกบหลังเตรียมพร้อม เห็นป้ายเจดีย์ค่อยใจชื้นขึ้นมา
คือหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับถ้าจะเดินขึ้นเขานะครับ ก็ อย่างแรกเลยสุขภาพเราต้องเตรียมพร้อมร่างกายต้องฟิตนะครับ ที่จะขึ้นเขา คือ ถ้าเราใช้เวลาขึ้นเขา ถ้าเรามาในเวลาตอนช่วงเช้าๆนะครับ ก็ มีพวกข้าวเที่ยงนะครับข้าวเที่ยงมาด้วยครับผม
ที่บอกว่า น้องไอ้ที่บอกว่าเนี่ยสภาพขึ้นมาเนี่ยต้องมีความพร้อมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้นี่พร้อมไหมครับเนี่ย <laughs> ตอนแรกยังขอบคุณภรรยานะว่าฝากไม้เท้ามาไม้ค้ำมาแต่ทีนี้บอกว่าภาระเป็นคือไม้เท้าแล้วครับเนี่ย
ได้แต่นั่งยิ้ม และแบบนี้จะไปต่อได้ยังไง เฮ้อ เศร้า และแล้วสองเกลอก็จับมือกันถอนกำลังกลับฐานทัพ แต่ก่อนกลับขออาศัยร่มไม้นอนเอาแรงสักตั้ง
ได้อยู่ที่สูง
ใช่ครับอยู่ที่สูงครับ แต่ผมมานี่ก็สงสารเพื่อนแล้วครับเพิ่งรู้ว่า พาเพื่อนมันลำบาก
กูเอาเพื่อนมาฆ่าหรือเปล่าใช่ไหม
เป็นบาปเลย
เป็นการทดสอบสมรรถนะนะ
เนี่ย ใช่
ยังไหวยังไหว
ใช่ใช่ครับ
ยังไหวครับ
แรงตลอดนะครับ คือเขาได้ทุกอย่างทุกประเภทแม้แต่ดนตรีแต่การออกกำลังกายนี่แต่ก่อนนี่เขาเป็นชั้นหนึ่งนักกีฬาของโรงเรียนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าเป็นนักอะไรตอนนี้ มีความรู้สึกยังไงครับมาวันนี้
ได้ขึ้นก่อนตาย
ทีมงานที่ยังมีแรงก็เดินทางกันต่อ เหนื่อยแต่สนุกตื่นเต้นเร้าใจท้าทาย เห็นสายน้ำโขดหินแมกไม้ เสียงนก บรรยากาศแบบนี้จะต้องประทับใจไปอีกนาน
น้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลา
ใช่ไหม ร้องไห้ ร้องออกมา
และแล้ว
สู้สู้
ก็เดินเข้ามาใกล้ยอดเขาเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาเข้ามาทุกขณะ
โอ้ยอดเอา ห้อนโคตรเอาข้าวเดียวนะอย่าบอกว่านอนนาน
ดิเรกสรโพก็อดไม่ได้ที่จะให้ผู้บรรยายถ่ายภาพปีนป่ายยอดเขาเหมือนในภาพยนตร์โดยอาศัยมุมกล้อง
โอ้ ไปดีกว่า พอละเหนื่อย
โธ่แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คลานไปนะสิ โน่นไง ยอดเขา เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา โอ้มีบันไดให้ปีนป่ายซะด้วย มีเชือกให้ดึงขึ้นอีก และแล้วก็มาถึง ยอดเขาสูงสุดของภูลังกาจนได้ ข้างๆเจดีย์มีรอยพระพุทธบาท เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาผู้สร้างคือพระอาจารย์สมชาย บุญยมโนเจ้าวาดวัดป่าสว่างบุญตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ท่านเดินทางมาภูลังกาเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2542 เพื่อขึ้นมาปลีกวิเวกภาวนา ได้เดินขึ้นมาพักบนยอดเขาภูกองข้าวนี้ ซึ่งมีหินกองเป็นรูปเจดีย์เล็กๆอยู่ ในคืนนั้น มีภูมิเทวดามาขอให้ช่วยสร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่ พอรุ่งเช้า ท่านจึงเดินลงไปพบถ้ำ และตั้งชื่อถ้ำนั้นว่าถ้ำโพธิญาณ ในพรรษานั้น ท่านจำพรรษาที่ถ้ำโพธิญาณ พอออกพรรษาจึงได้ชักชวนญาติโยมชาวบ้านมาสร้างเจดีย์ เริ่มลงมือก่อสร้างเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2542 ใช้เวลาสร้างเพียง 59 วันเท่านั้นก็แล้วเสร็จ ด้วยงบประมาณ 1,140,097 บาท และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศเนปาล เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา ตั้งอยู่บนลานหินจุดสูงสุดของภูลังกาสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 563 เมตร ระยะทางจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกาถึงยอดเขาเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาประมาณ 4 กิโลเมตร ดิเรกสรโพพูดถึงความประทับใจที่ได้เดินทางมาพิชิตยอดเขาภูลังกาสักการะเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา
มอง ระยะทาง 4 กิโลเมตร สุดยอดมาก ทาง ตัดเลาะมาตาม ชายเขาขึ้นลงห้วยลง หน้าผา คดเคี้ยว ลาดชันเฉลี่ยแล้วความลาดชันก็ประมาณ 40-45 องศา สุดยอดมากๆประทับใจที่สุดยอด
อากาศบนยอดเขาภูลังกาเย็นสบาย ลมพัดแรง สามารถมองเห็นทัศนียภาพเบื้องล่างได้อย่างสวยงาม สมเด็จคำอาสาบอกว่าก่อนมาที่นี่ฟิตซ้อมร่างกายมาเป็นอย่างดี ทำให้การเดินทางครั้งนี้สามารถพิชิตยอดเขาภูลังกาได้อย่างสบาย
แล้วก็ ความตั้งใจที่เราทำงานได้ครับ ก็ จาก สภาพร่างกาย บางครั้งก็เราต้อง
มุ่งมั่นถ้าท่านมีความมุ่งมั่นเนี่ยท่านจะ พิชิตได้
ในวันนั้นชาวคณะได้พบกับมิสเตอร์มาตินนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ในวัยที่ไล่เลี่ยกัน ขึ้นมาพบกับชาวคณะโดยบังเอิญ มาตินบอกว่าประทับใจมากที่ได้ขึ้นมาบนยอดเขา ขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยอากาศสดชื่น และดีใจ ที่ได้พบกับคณะที่มีแต่รอยยิ้มเป็นกันเอง สนทนากันตามประสางูงูปลาปลา และมาตินบอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่ตัวเองนั้นชื่นชอบประเทศไทย ประเทศที่มีแต่รอยยิ้ม เป็นกันเอง จับไม้จับมือตามประสาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างพอหอมปากหอมคอ ความภูมิใจ ความประทับใจ ที่ได้มีโอกาสพิชิตยอดเขาภูลังกา อุทยานแห่งชาติภูลังกาได้สำเร็จ อุทยานแห่งชาติภูลังกา ตั้งขนานกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 นครพนมบ้านแพงบึงกาฬ ห่างจากตัวจังหวัดนครพนมประมาณ 105 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬ 85 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอบ้านแพงประมาณ 10 กิโลเมตร การเดินทางไปอุทยานแห่งชาติภูลังกาทุกวันนี้สะดวกสบายไปได้ทุกฤดูกาล
ครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวภูลังกานะฮะในวนอุทยานภูลังกานะฮะก็ได้รับความร่วมมือจากทางกรมอุทยานนะครับ ได้พาคณะของพวกเราไปเนี่ยตอนไปนี่ประมาณ7ท่านนะครับ แต่ก็ ด้วยกำลังนะฮะ กำลังกายนะครับที่เราขึ้นไป การขึ้นในครั้งนี้ก็ถือว่าเราใช้ระยะเวลานี่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะฮะขึ้นไปก็มา3 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ไปทาน ไปเจอที่เจดีย์ที่หลวงพ่อพระอาจารย์สมชายได้ไปก่อสร้างไว้ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยฮะในฐานะที่ผมเนี่ยก็เป็นอาวุโสนะฮะก็60ก็มาเที่ยวอุทยานฟรีอีกต่างหากนะฮะ ก็ถือว่า ได้รับ บรรยากาศที่ ถูกใจของพวกเรานะฮะ เสริมสร้างกำลังกายนะฮะ อันนี้ก็ท่านสุชาตินี่ครับก็ไปครับถึงแค่ครึ่งทางนะ
เกือบถึง
ก็คงเกือบถึงนะฮะ ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เพราะต้องอยู่เป็นเพื่อนผอ.สุคนเขา
อ๋อใช่ใช่เข้าใจ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เที่ยวในจังหวัดนครพนมเราเนี่ยมันมีหลายที่ซึ่งเราไม่ได้เคยสัมผัสนะฮะแต่อย่างว่านะถึงแม้ว่าจะมีเงินเนี่ยเราก็ต้องเตรียมร่างกายของเราเนี่ยเพื่อจะมาเที่ยวในลักษณะเชิงเป็น adventure นะฮะเป็นการผจญธรรมชาติเนี่ยผมคิดว่ามันได้ทั้ง จิตใจของความมุ่งมั่นในการที่จะให้ประสบความสำเร็จไปถึงจุดสุดยอดของภูลังกานะ
เครื่องดื่มเย็นชื่นใจ ต้องที่ร้านสวัสดิการ ภูลังกา ถูกอร่อยมีคุณภาพ
กลับจากภูลังกาเรามาฉลองความสุขที่ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติมาตลอดทั้งวัน กับอาหารรสเด็ดกับแกล้มชั้นเยี่ยมจากกุ๊กกาก้าบ้านสวนริมน้ำอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ความสุขที่คุณสัมผัสได้